ข้าวต้ม ไข่เค็ม อากาศเดือดร้อนเดือดหนาว วาย ลวกคอ ว้ายชื่นใจ ไข่ก็ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ ลวกคอดีจังเลยโล่งคอ ว้าชื่นใจ <coughs>